มองเข้ามาในป่าเจอบ้านร้าง โดยบังเอิญครับ บันไดขึ้น สองข้าง ฝั่งด้านข้างนี่มี สระน้ำ เฉพาะต้นไม้ตัวนี้ก็ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ ต้นยูคาลิปตัส เป็นสภาพบ้าน ปูน สองชั้นครับ ไม่ได้มีไฟฉายครับต้อง ปี 2529 ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า นี่ก็ ตุ่ม เดี๋ยวผมจะขอดูบริเวณ ชั้นล่างก่อนนะครับ บันไดเป็นบันไดไม้ครับ อันนี้คือ บริเวณ ชั้นล่างของบ้านครับ สภาพ หยับย่าย ครึ่งปูน ครึ่งไม้ ด้านล่างเป็นปูน พื้นขัดเรียบ อันนี้เป็น สังกะสี อันนี้เป็นลูกกรงสมัยก่อนครับ สภาพลูกกรงบ้านก็ ไม่มีการดัดเอาแบบตรงๆนี่เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นหิ้งเก่าอะไรสักอย่าง เปิดประตูตรงนี้นะครับผม เปิดไม่ได้ครับ อาจจะเป็น ห้องน้ำ เนื่องจากว่าเป็นดิน ดันเข้าไม่ได้ครับ ตรงนี้ คงเคยเป็นห้องครัว สังกะสี นี่คือความผุครับ ที่ใส่ตะเกียบ โอ้โห นี่ ขอบหน้าต่างวงกบ นี่รอยขี้ ตุ๊กแกครับ โอ้ เฉพาะ ด้านล่างนี่ก็ นี่อีกห้องหนึ่งครับน่าจะเป็นห้องน้ำสองห้อง ดูครับอยากใหญ่ คือห้องน้ำด้านล่าง ขออภัย เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า บันไดจะรับน้ำหนักผมได้ไหมครับ ต้องคอยระวัง ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศ แนวบ้านร้าง วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางผ่านมาแล้วก็ แวบๆมองเข้ามาในป่าเจอบ้านร้าง โดยบังเอิญครับ ไม่คิดไม่ฝันว่า จะมีบ้านร้าง อยู่บริเวณจุดนี้ สภาพเหมือนกับบ้านแฝดครับ มี บันไดขึ้น สองข้าง ฝั่งด้านข้างนี่มี สระน้ำ เฉพาะต้นไม้ตัวนี้ก็ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ ต้นยูคาลิปตัส อุ้ย เดี๋ยวจะ พาชมบริเวณ รอบๆก่อนครับ นี่คือ บริเวณโดยรอบบ้าน เป็นสภาพบ้าน ปูน สองชั้นครับ อันนี้ก็เป็นต้น อะไรครับเนี่ยเป็นน้ำหนาม ไม่ได้มีไฟฉายครับต้อง สภาพด้านในครับ เดี๋ยวผมจะ ขอถ่าย บริเวณรอบๆบ้าน ให้ท่านผู้ชมดูก่อนครับ ตัวนี้ก็เป็นสระ แล้วก็มี ตุ่มน้ำขนาดใหญ่ ปี 2529 ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าบ้านตรงนี้มันเกิดจากสาเหตุที่ ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า นี่ก็ ตุ่ม เดี๋ยวผมจะขอดูบริเวณ ชั้นล่างก่อนนะครับ บันไดเป็นบันไดไม้ครับ เป็นบ้านแฝดครับชน เดินขึ้นสองข้างทาง เปิดแฟลชด้านในครับเดี๋ยวมืดครับผม อันนี้คือ บริเวณ ชั้นล่างของบ้านครับ สภาพ หยับย่าย ครึ่งปูน ครึ่งไม้ ด้านล่างเป็นปูน พื้นขัดเรียบ อันนี้เป็น สังกะสี อันนี้เป็นลูกกรงสมัยก่อนครับสภาพลูกกรงบ้านก็ ไม่มีการดัดเอาแบบตรงๆนี่เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นหิ้งเก่าอะไรสักอย่าง เปิดประตูตรงนี้นะครับผม เปิดไม่ได้ครับ อาจจะเป็น ห้องน้ำ เนื่องจากว่าเป็นดิน ดันเข้าไม่ได้ครับ ตรงนี้ คงเคยเป็นห้องครัว โอ้โห สภาพ หญ้าขึ้นรก หยักใหญ่ นี่ก็เป็น สังกะสี นี่คือความผุครับ นี่ ครัวจริงๆนะครับนี่เป็น ที่ใส่ตะเกียบ โอ้โหนี่ ขอบหน้าต่างวงกบ นี่รอยขี้ ตุ๊กแกครับ โอ้ เฉพาะ ด้านล่างนี่ก็ นี่อีกห้องหนึ่งครับน่าจะเป็นห้องน้ำสองห้อง ดูครับหยักใหญ่ โอ้โหอยากแย่เต็มหัวผมหมดแล้วครับตอนนี้ คือห้องน้ำด้านล่าง ทดลองขึ้น ด้านบนดูนะครับผม ขออภัย เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า บันไดจะรับน้ำหนักผมได้ไหมครับ ต้องคอยระวัง แปลกครับด้านบนดันมี ตุ่ม ซึ่งผมไม่เคยเห็นว่า ด้านบนบ้านจะมีตุ่มขึ้นมาแบบนี้ สภาพ ห้องก็ โล่งๆ มีประตู2 บาน มีบันไดขึ้นมา2 อัน แต่พอเข้ามาปุ๊บ ดันเป็นห้องโล่งห้องเดียว แล้วก็ โกด้วย ฝ้าแผ่นยิปซัม ด้านหลังไม่มีหน้าต่างครับ ทำเฉพาะด้านหน้า รูป ดาราเก่าๆ สภาพ วงกบด้านบนครับ หน้าต่าง นี่ครับขอบหน้าต่าง ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับการ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนี่คือ รังนกกระจอก ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่คืออย่างที่ผมบอกครับที่หนึ่ง ผมจะไม่บอกสถานที่ที่ไหนนะครับว่า บ้านนี้อยู่ที่ไหนยังไงเนื่องจากว่าหนึ่ง พอบอกเสร็จส่วนมากแล้วสายไฟจะหาย ของเขาหายแล้วก็ มันเป็น ที่อาจจะเป็นที่มีเจ้าของหรือไม่ไม้พวกนี้อาจจะหายหมดครับถ้าผมบอกไป ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับเหตุผลที่ ผมก็จะต้องปิดบัง สถานที่ไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของ เจ้าของบ้านเจ้าของที่แล้วก็ตัวผมเองนะครับ ผมมาถ่ายทำให้ เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อให้ดูสภาพ ความคลาสสิกของบ้านเก่าบ้านร้างแต่ละหลัง เพื่อให้ผู้ชมได้ชมครับเดี๋ยวผมจะลงทางเก่าครับ หรือลงทางนี้ดี ผมไม่มั่นใจว่า มันจะรับน้ำหนักผมได้หรือไม่ได้ครับ โอ้โห ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียง แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ